สวัสดีค่ะดีไซน์โอ้โหวันนี้มาคีบตุ๊กตาอีกแล้วเหรอคะ นี่นะดีไซน์มีกี่เหรียญคะวันนี้ มีงบกี่เหรียญคะ100 บาทใช่ไหม ปะ ตอนแรกดีไซน์กะว่าจะมาคีบ Care Bear นะคะทุกคนแต่ว่า Care Bear ไม่มีแล้วดีไซน์ตักเอากระต่ายนี่ไหม Care Bear ไม่มีแล้วนะทุกคนเป็นตุ๊กตาอย่างอื่นไปหมดแล้วนะแล้วก็วันนี้ดีไซน์มากับเกลลี่นะคะทุกคนมาดูกันว่าสองคนนี้จะคีบได้ไหมเข้าไปดูเทคนิคมาแล้วมาดูกัน <laughs> ดีไซน์ไม่ว่ากระต่ายเนี่ยน่ารักลองไหมลองคีบไหมตัวนั้นอะตัวที่ใกล้นั่นอะ ลองดูไหม
หนูว่าไม่นะ
ลองดูไหมเนี่ยตัวนั้นอะ
ไม่
<laughs> อ่ะคีบตู้ไหน นู่นตู้นู้นก็น่ารักนู่นอะ
ตอนนั้นที่เขาคีบตู้ไหนได้นะ
ตู้นี้แหละ
ตา
เขาเปลี่ยนตุ๊กตาไปแล้ว เขาเปลี่ยนตุ๊กตาไปแล้ว อ่ะไม่รู้อ่ะลองดูก่อนใช่ ตู้นี้ก็น่ารักนะดีไซน์ตู้นี้อ๋อตู้นี้มีบอล นี่ไง My Melody
กระซับฟองคืออะไร
นี่อ่ะ ดูก่อนจะกดจะคีบตู้ไหน นี่พี่เกลหยอดแล้วนะทุกคน อุ้ยเบี้ยวอ่ะ โอ้โห ฮะอันเล็กไหมนู่นมีอันเล็กอยู่ดีไซน์นี้เป็นกระเป๋าตังค์น่ารัก อุ้ยตัวนั้นก็น่ารักเนาะพี่เกลเนาะพี่เกลกำลังได้ไหมได้ไหมล็อกล็อกล็อกโอ้โหมันไม่ตรงอ่ะพี่เกล นี่ตัวนี้ก็น่ารักเนี่ยอยู่ใกล้ด้วย เนี่ย เหรอ เนี่ยน่ารักลูกตัวสีขาวอ่ะเออ ไม่รู้ก็ลองดูลูก
ขามาลูก
ดูดิ
โอ้โห
โอ้โหไม่มีแรงเลยขา ขาอ่อนมาก ฮะขยับมาตู้นี้ เอาตัวนู้นเอาตัวนู้น
ไม่เอา
แล้วแต่ นั่นนั่น
วิ่ง
บอกแล้วว่าต้องเอาตัวนู้นตัวนี้มันใกล้นี่ไงมันติดนี่ เอาตัวนู้นอะเล็งที่หัวมัน โอ้โหไม่มีแรงเลย อะ พี่เกลหมดยัง เขาจะมาเล็งไดโนเสาร์กันแล้วนะทุกคน ดูเวลาด้วยนะ ดูเวลาด้วยนะ ล็อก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 เออ <laughs> ขอเหรียญนึงขอเหรียญนึง ขอเหรียญนึง ของในตู้นี้มูลค่า300 บาทล็อกเป้าหมายโอ้โหไม่ขึ้นมาเลยมา3เหรียญสุดท้าย หมุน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  อะไรนะมาชื่ออะไรนะอะไรนะนะ ลีละคุมะ รู้อะไรอะไรสักอย่าง
ทำไมอ่ะ ปล่อยให้มันหยุด
มันยังไม่หยุดมันหมุนเอง
ปล่อยให้มันหยุด โอ้ยลงไปหมดเลย
ไม่ขึ้นมาเลยนี่ตูมันขึ้นมาพอแล้วพอแล้วหยุดหยุดมันไม่หยุดหยุดแล้ว
เอาอะไรได้บ้าง
เนี่ยแหละอิลิละคุมะนะที่มันเอา
ไม่ได้ไม่ได้พึ่งอ่ะ
สีชมพูนั่นแหละ แล้วขามัน เรือตัวนี้ก็ได้
หนูว่าพึ่งนะ
ไม่รู้แล้วแต่เอาเลย ลองดู
มันนับอยู่นะดิฉันไม่เมื่อกี้มันไม่นับแต่ถ้าหนู
มีเวลาอยู่ 26 25เยอะอยู่เยอะอยู่ เวลาเยอะอยู่เวลาเยอะอยู่
หนูว่ามันซ้ายหน่อยนะ ลงมาได้แล้ว ก็เลย
ล็อกเลย
เฮ้ย
โอ้โหไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นแม้แต่น้อยไป2
โอ้
เหรียญสุดท้าย โอ้โห อันนี้ไหม ไม่น่าจะขึ้นอ่ะมันหนัก อ่ะเหรียญสุดท้ายแล้วนะทุกคนมาลุ้นกัน มาลุ้นกันมาลุ้นกัน ลุ้นหนักมากลุ้นหนักมาก โอ้ พลาดเหรียญสุดท้าย จบค่ะอวสานตู้คีบ ไปกลับบ้าน